สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเครื่องมือตัวหนึ่งนะครับ ที่ออกมาเพื่อรวมพลังการทำงานของธุรกิจให้เป็นหนึ่งเดียวเลย นั่นก็คือ Microsoft สามร้อยหกสิบห้า ครับ มาดูกันว่ามันจะช่วยขับเคลื่อนองค์กรของเราได้ยังไงบ้าง ไปเริ่มกันเลยครับ เคยรู้สึกกันไหมครับว่าแอปที่เราใช้ทำงานทุกวันนี้ มันเยอะแยะไปหมดเลย แต่ละตัวก็ทำงานของมันไป ไม่ได้เชื่อมกันเท่าไหร่ทำให้ภาพรวมมันดูวุ่นวายไปหมดเลยใช่ไหมครับ อืม ปัญหานี้แหละครับที่หลาย ๆ ธุรกิจกำลังเจออยู่ แล้ววันนี้เราจะมาหาคำตอบกัน ในเวลาสั้นๆ ต่อจากนี้นะครับ เราจะมาดู ห้า ประเด็นหลักๆ ด้วยกัน ตั้งแต่การเป็นโซลูชันที่มาแบบครบวงจร ไปจนถึงเครื่องมือที่เราคุ้นเคยกันดี แต่ถูกอัปเกรดให้เจ๋งขึ้น การทำงานร่วมกันเป็นทีม ความปลอดภัย แล้วก็สุดท้ายเลย คือจะเลือกแผนไหนให้เหมาะกับธุรกิจของเราที่สุดครับ โอเคครับ เรามาเริ่มกันที่ส่วนแรกกันเลย กับแนวคิดของโซลูชันธุรกิจแบบครบวงจร ที่จะเข้ามาเปลี่ยนความยุ่งเหยิงของการใช้แอปเป็น สิบ สิบ ตัว ให้กลายมาเป็นการทำงานที่เป็นระบบระเบียบและชัดเจนมากขึ้นครับ ถ้าจะให้คำจำกัดความแบบง่ายๆเลยนะครับ Microsoft สามร้อยหกสิบห้า ก็คือแพลตฟอร์มการทำงานบนคลาวด์ที่รวมทุกอย่างที่จำเป็นไว้ในที่เดียวแล้ว ไม่ว่าจะเป็นแอปที่เราคุ้นๆกัน บริการคลาวด์ต่างๆ แล้วก็ที่สำคัญเลยนะ คือระบบความปลอดภัยขั้นสูง เพื่อให้เราทำงานได้เต็มประสิทธิภาพที่สุดนั่นเองครับ จุดที่แตกต่างสำคัญเลยนะครับ คือมันเปลี่ยนจากการที่เราเคยซื้อโปรแกรม Office แบบกล่อง จ่ายเงินครั้งเดียวจบ ซึ่งมันก็จะจำกัดให้ใช้ได้แค่บนคอมเครื่องเดียว แล้วก็ไม่มีอัปเดตอะไรใหม่ๆ มาเป็นรูปแบบการสมัครสมาชิกแทน ซึ่งมันดีกว่าตรงที่เราสามารถใช้แอปได้บนทุกอุปกรณ์เลย มีคลาวด์มาให้ในตัว แถมยังได้รับการอัปเดตฟีเจอร์ใหม่ๆอยู่ตลอดเวลาด้วยครับ มาต่อกันที่ส่วนที่ สอง ครับ เราจะมาดูกันว่าเครื่องมือ Office ที่เราคุ้นเคยกันดีเนี่ย ตอนนี้มันได้รับการพัฒนาไปถึงขั้นไหนแล้ว บอกได้เลยว่ามันเป็นมากกว่าแค่โปรแกรม Word กับ Excel ที่เราเคยรู้จักกันเยอะเลยครับ แน่นอนครับว่าหัวใจหลักๆ ก็ยังคงเป็นแอปพลิเคชันที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี่แหละครับ ทั้ง Word Excel PowerPoint Outlook แล้วก็ OneNote แต่ที่มันยอดเยี่ยมมากๆเลยก็คือ ตอนนี้ทั้งหมดเนี่ยสามารถใช้งานได้บนทุกแพลตฟอร์มจริง ๆ ไม่ว่าจะนั่งทำงานอยู่หน้าคอม หรือว่าต้องออกไปทำงานข้างนอกผ่านมือถือก็ตามครับ แล้วก็นะครับอีกเรื่องที่พีคมากๆเลยก็คือ พื้นที่เก็บข้อมูลบนคลาวด์ครับ แต่ละคนเนี่ยจะได้ OneDrive ไปเลยเต็มๆถึงหนึ่งเทราไบต์คือมันเยอะมากๆนะครับทำให้เราเก็บไฟล์งานสำคัญสำคัญๆแก้ไขหรือแชร์ให้เพื่อนร่วมทีมได้จากทุกที่เลย ไม่ว่าจะใช้คอม มือถือหรือแท็บเล็ตไม่ต้องมานั่งกังวลว่าเมมจะเต็มอีกต่อไปแล้วครับ และนอกเหนือจากเครื่องมือที่คุณเคยนะครับ นี่คือสิ่งที่จะเข้ามาปฏิวัติวิธีการทำงานของเราได้เลย ขอแนะนำให้รู้จักกับ Copilot ครับ เป็นผู้ช่วยอัจฉริยะ หรือ เอ ไอ ที่ฝังตัวเข้ามาอยู่ในแอปต่างๆ เพื่อช่วยให้การทำงานของเราเนี่ยง่ายขึ้น แล้วก็เร็วขึ้นแบบที่ไม่เคยเป็นมาก่อนเลย ประโยคนี้สรุปคุณค่าของ Copilot ได้ดีที่สุดเลยครับ มันคือการทำงานที่ฉลาดขึ้น ไม่ใช่แค่ขยันทำเยอะขึ้น ลองนึกภาพตามนะครับว่า แทนที่จะใช้เวลาเป็นชั่วโมงชั่วโมงในการทำรายงาน เราอาจจะร่างรายงานประจำไตรมาสเสร็จได้ในไม่กี่นาที เพราะ เอ ไอ จะเข้ามาช่วยเราตั้งแต่การคิดเนื้อหา วิเคราะห์ข้อมูลไปจนถึงจัดการงานต่างๆ ได้แบบฉลาดสุดๆเลยทำให้เรามีเวลาไปโฟกัสกับงานที่สำคัญกว่าได้นั่นเองครับ จากเรื่องประสิทธิภาพของแต่ละคน ตอนนี้เราจะมาดูกันในส่วนที่ สาม ครับว่า เครื่องมือพวกนี้จะช่วยให้ทีมทำงานร่วมกันได้ดีขึ้นยังไง ซึ่งต้องบอกว่านี่คือหัวใจสำคัญของการทำงานในยุคนี้เลย คำถามนี้น่าคิดมากครับ คือการมีเครื่องมือดีๆ อย่างเดียวอาจจะยังไม่พอ แต่ทำยังไงให้ทุกคนในทีมสามารถทำงานร่วมกันได้อย่างราบรื่น อันนี้คือความท้าทายของจริงเลย และคำตอบของเรื่องนี้ก็คือ Microsoft Teams ครับ นี่ไม่ใช่แค่แอปสำหรับแชทคุยกันธรรมดานะครับ แต่มันเป็นเหมือนศูนย์กลางที่รวบรวมทุกอย่างของการสื่อสารและการทำงานร่วมกันของทีมเอาไว้ในที่เดียวเลย ไม่ว่าจะเป็นการประชุม การโทร หรือการแชร์ไฟล์ ทุกอย่างจะเกิดขึ้นในแพลตฟอร์มนี้เลยครับ และการทำงานร่วมกันมันไม่ได้หยุดอยู่แค่การแชทนะครับ ยังมีเครื่องมือที่ทรงพลังอื่น ๆ อีกเพียบ อย่างเช่น SharePoint ที่เอาไว้สร้างเว็บไซต์ภายในของทีม เพื่อเป็นศูนย์รวมข้อมูล หรือจะเป็น Microsoft Loop สำหรับสร้างพื้นที่ทำงานที่ทุกคนเข้ามาช่วยกันคิด ช่วยกันทำได้แบบ Real Time แล้วก็ยังมี Clipchamp ที่ช่วยให้การตัดต่อวิดีโอสำหรับ Present งานหรืองาน Marketing กลายเป็นเรื่องง่าย ๆ ไปเลยครับ เอาละครับ ตอนนี้เรามาถึงอีกหนึ่งหัวข้อที่สำคัญที่สุดในยุคนี้เลย นั่นก็คือเรื่องของความปลอดภัยครับ Microsoft สามร้อยหกสิบห้า ไม่ได้มีแค่เครื่องมือที่ช่วยให้เราทำงานเก่งขึ้นนะครับ แต่ยังมาพร้อมกับการปกป้องธุรกิจของเราด้วย เปรียบไปก็เหมือนกับการสร้างป้อมปราการดิจิทัลที่แข็งแกร่งมากๆเลยแหละครับ พอพูดถึงเรื่องความปลอดภัย หลายคนอาจจะรู้สึกว่าโหมันดูซับซ้อนจังเลยใช่ไหมครับ แต่จริง ๆ แล้วเนี่ยสามารถแบ่งการป้องกันออกเป็น สี่ ชั้นหลัก ๆ ให้เข้าใจง่าย ๆ เลยครับ ชั้นแรกสุดเลย คือเรื่องการยืนยันตัวตน ต้องมั่นใจก่อนว่าคนที่ล็อกอินเข้ามาเนี่ยเป็นตัวจริงเสียงจริง ต่อมาก็คือการจัดการอุปกรณ์ เพื่อควบคุมว่าข้อมูลสำคัญของเราจะไปเปิดที่ไหนได้บ้าง จากนั้นก็มีระบบป้องกันภัยคุกคาม อย่างพวกไวรัสแฮกเกอร์ต่างๆ และสุดท้ายคือชั้นของการปกป้องข้อมูลโดยตรงเลย ป้องกันไม่ให้ข้อมูลสำคัญของบริษัทเรารั่วไหลออกไปข้างนอกครับ เหมือนมีกรอบป้องกันถึง สี่ ชั้นเลยทีเดียว มาถึงส่วนสุดท้ายกันแล้วนะครับ หลังจากที่เราได้เห็นความสามารถทั้งหมดไปแล้ว ตอนนี้ก็ถึงเวลามาดูกันว่าจะเลือกแผนไหนดีที่จะเหมาะสมกับความต้องการของธุรกิจเราที่สุดครับ ดูจากตารางนี้จะเห็นภาพชัดเจนขึ้นเยอะเลยครับ ถ้าเป็นแผน Basic จะเน้นการใช้งานแอปผ่านเว็บเบราว์เซอร์กับคลาวด์เป็นหลักนะครับ ส่วนแผน Standard จะอัปเกรดขึ้นมาคือได้โปรแกรมเวอร์ชันที่ติดตั้งบนคอมพิวเตอร์มาด้วย และถ้าเป็นแผนพรีเมียม อันนี้จะครบเครื่องที่สุดเลย เพราะจะมีระบบความปลอดภัยกับการจัดการอุปกรณ์ขั้นสูงเพิ่มเข้ามาให้ด้วยครับ แล้วก็มีข้อมูลสำคัญอีกอย่างนะครับ คือทุกแผนสำหรับธุรกิจที่เราพูดถึงกันมาเนี่ยสามารถรองรับผู้ใช้งานได้สูงสุดถึง สามร้อย คนเลย ซึ่งก็ถือว่าเหมาะมากๆสำหรับธุรกิจขนาดเล็กไปจนถึงขนาดกลางเลยครับ
สรุปให้ฟังอีกครั้งนะครับ จุดเด่นหลักๆของ Microsoft สามร้อยหกสิบห้า ก็คือการเป็นโซลูชันที่ครบวงจรในที่เดียว ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานด้วย เอ ไอ ทำให้การทำงานร่วมกันในทีมเป็นไปอย่างราบรื่น และมีความปลอดภัยระดับองค์กรที่เรามั่นใจได้ ทั้งหมดนี้คือเครื่องมือที่จะช่วยให้ธุรกิจเติบโตได้อย่างยั่งยืนจริง ๆ ครับ สุดท้ายนี้คำถามที่น่ากลับไปคิดต่อก็คือ ถึงเวลาแล้วหรือยังที่ธุรกิจของเราจะเปลี่ยนมาใช้โซลูชันที่ครบวงจรและทรงพลังแบบนี้ เพื่อที่จะได้ปลดล็อกศักยภาพการทำงานไปอีกระดับหนึ่งครับ
ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และที่สำคัญกดติดตาม subscribe ช่อง Networkthai ไว้เลย จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่ผมตั้งใจทำมาให้ดูสำหรับวันนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย